ว้ายหางสิบลนทีสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะครับผม มาต่อเลยครับเด้อนี่ นี่ ปุ่นปุ่นปุ่นเพิ่นซิแค้นกันกับพี่เดียนแล้วบัดนี้ โอ้เพิ่นหยอกคือบ่าวรุ่นใหญ่แล้วนี่ โอ้ไม่ธรรมดาแล้วสาวเฮานี่ โอ้ยหางสิล่นว่า อาบน้ำมาใหม่ๆแล้วครับนี่ พาไปอาบน้ำเสร็จตัวดำปึ๊ดเลยมาปาเป้งแล้วครับนี่ ปุ่น ปุ่น เบย อาบน้ำมาดำดำบ่ได้ พอข้าวเลยถอยมาพี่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 เดือนติดดึงหางอันนี้นะ พี่มา มานี่มานี่ มา ผูกเหย้าบ่ได้เลยครับถอยหลังไปหาพี่เดือนเพิ่นเดี๋ยวพี่เดือนที่เล่นครับ หางกำลังสวยๆนำเดี๋ยวหางสีล้วนลูก มาต่อกันเลยนะครับผมนี่พาลูกสาวไปอาบน้ำแล้วเมื่อกี้ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจครับผมช่องพังปีใหม่ Channel กันต่อนะครับผมนี่ หยอกกันกับพี่เดือนหยอกแล้วถอยไปถอยมาถอยก้นไปหาน้องพี่เดือนนี่แล้ว ปันกันกันผู้บ่าวเลือบคือกันหยอกกันกับน้องเลือบคือกันครับเล่นไปเล่นมาถอยหลังไปถอยท้ายเลือบไปก็ถอนเล่น <laughs> ดึงหางกันนะ หางกำลังสวย หุ่นพี่เดือนก็ไปหาแม่หางดีแล้วผม สาวเล็กไม่ชอบชอบสาวใหญ่ดีกว่าพี่เดือนเลือกผู้บ่าวเลือกได้นะครับผมนี่ บ่าวเลือกได้ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งเจ็ดท่านนะครับผม ตอนนี้พ่อเรือนกับอันพ่อเจ๊กเพิ่นไปเมืองอ้อยยังบ่ท่านได้กลับมาเลยต้องสงสัยว่าไปหลายบ้านนะครับผมเพราะว่าหาอ้อยต้องใช้เวลานะผมบางบางท่านเจ้าของบ้านเห็นแต่อ้อยแต่ว่าไม่เจอเจ้าของนะครับผม ส่วนทาง ด้านนู้นนะครับผมโรงเรียนเรามีสองอาคารนะครับผมนี่ นี่อาคารนี้จะเป็นอาคารน้องดาวนะครับผมมีน้องดาวปากกันแย่งชายเลือบ แม่แป้งนะครับผม โอ้แล้วก็พี่ฟ้าอยู่ร่มไม้นะครับปุ่นทั้งทั้งปุ่นใกล้ๆปุ่นก็จะเป็น อันพี่แสนคูณนะครับผม อยู่บ้านนางมิงนะครับผมวันนี้อนุบาลช้างโค้งเรา เปิดโรงเรียนวันนี้คึกคักมีผู้ใหญ่ใจดีครับผมมีผู้ใหญ่ใจดีมากๆมายนะครับผมมาสั่งออเดอร์ให้น้องๆช้างนะครับผมเพราะว่าน้องๆเขาหยุดเรียนไปหลายมือครับผมหยุดเป็นอาทิตย์เลยครับสงสัยไปแม่คงคิดถึงเด็กๆนะครับผมอยากให้เด็กๆเราได้ มีอาหารไว้กินนะครับผมนี่ เป็นกล้วยเป็นหญ้านะครับผมหญ้ากินรีหญ้าหวานนะครับผมแล้วก็อ้อยนะครับผม โอ้ยหางสิลนว่ะ คุณคุณ ขั้นหางนะครับบัดนี้อาบน้ำมาใหม่ อาบน้ำมาตัวเทียต้องได้ถูถู ถูถูต้นไม้อยู่บ้านแล้ว ย่างมาถูอีกทั้งอื่นนี่แหละครับผม คุณ พ่อก็คัดให้ ทุกมือครับผมเอาแปรงขัดถูให้ทุกวันนะครับผม ถูแล้วก็บ่แล้วอีกเพิ่นก็มาตีอีกครับผม ร่วงหล่นไปเรื่อยนะครับผมดูครับตรงกลางๆนี่หล่น ตีขาดไปบ้างนะครับผม มาเด้อผู้ใดจะมาสั่งออเดอร์ให้พี่ปีเด้อครับเด้อนี่ ไว้ไปเวลาเสร็จจากเรื่องเรียนจะได้ไปฝากแม่ตายน้ำครับนี่ ไปฝากที่บ้านนะครับผม ดำปืดบ่ได้พ่อข้าวเฮ้ยมากะแป้งขนาดเลย สังเกตได้ว่าตรงไหนที่ ลูกสาวผมอยู่ตรงไหนนะครับผม สิเป็นหลุมพุ่นเพิ่นมักขุดเพิ่นเป็นมะโคหน่อย คือกันกับแม่ตายเลยครับ เอาเอา ถูไปถูมาคันแล้ว คันแล้วหนูคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปัดก็ไม่หายคันหูที่ไรต้องได้ถูทุกที โอ้ คุณใครย่อยครับมาส่งอะไรครับคุณขย้อย <laughs> นู่นน้องมิ่งนะครับ น้องมิ่งก็อยู่ วัด โอ้น้องมิ่งวันนี้น้องมิ่งยังไม่คึกคักนะครับผมวันนี้ต้องใส่สายเพื่อจะคึกคักแต่ช่วงเช้าตอนที่ว่าไงคุณตาพี่คนปล่อยหลินในบริเวณบ้านนะครับผม แต่ก่อนนี้พี่ปีมามาบ้านน้องมิ่งนะครับผมจะมีองครักษ์มาพร้อมครับ เป็นองครักษ์แพนด้ากับลักกี้นะครับผมตอนเล็กนะครับตอนเด็กๆเสียมิ่งนี่กลัวมากเลยครับ แต่ทุกวันนี้โอ้เพิ่นเศร้าแล้วเพิ่นเศร้าเริ่มเริ่มเริ่มจะไม่กลัวแล้วเพราะผมโตขึ้นแล้ว ง่าก็ออกแล้วเพิ่น งาก็ออกทั้งสองข้างแล้ว เดี๋ยวถ้ามาลุ้นว่าจะเป็นง่าใหญ่ง่าหน่อยหรือจะเป็นง่าหน่อยคือไปปีหรือจะเป็นง่าใหญ่แต่ว่าเราดูยังไม่ออกนะครับผมเพราะว่า เขาอายุยังน้อยอยู่นะครับอู้อู้ ขั้นมาดิขั้น ควันครับควันโอ้ขั้นขั้น โอ้ยโอ้ยเฮ็ดยังมาเนี่ยสิปีนแล้วมัน อย่าปีนเด้อมันสิหล่นมันสิหล่น เล่นไปเล่นมาเพิ่นอยากปีนขึ้นเด้อครับผม โอ้ย หุ่น ควานเซเว่นเพิ่นเอายาไปให้พี่เดือน นี่ครับ ยามาให้พี่เดือนกินแล้วนะครับ อืมกินหญ้าอร่อยอร่อยแล้วพี่เดือนวู้เอาทีละมัดทีละมัดเลยบ่นี่ คักขนาดเลย เดี๋ยวสาวปี เดี๋ยวพ่อเสมขออนุญาตแปลย่ามให้ปีก่อนนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ รู้สึกว่าลูกสาวสีหิวแล้วครับ ลูกสาวหิวแล้ว ลูกสาวหิวแล้วพุ่นถอยหน้าถอยหลังแล้ว อ้อยมาแล้วผู้ใดจะกินอ้อยขอเสียงหวานๆหน่อยเร็ว เสียงหวานๆหน่อยเร็ว ใส่เสียงอยู่ใส่เสียงอยู่ใส่ ตกใจเอามาต้อยครับ เดี๋ยวพอแก้มัดก่อน เออเจ้าอ้อยไปตัดแสบแท้
แม่ เอฟ ซี สนใจสั่ง
กินอ้อยนะครับผมโอ้ แซ่บบ่ครับแซ่บบ่ครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย อืมกินหญ้าแล้วก็กินอ้อยนะครับผม กินอาหารหลายอย่างสับเปลี่ยนหมุนเวียนครับผมคือกันกับคนแหละครับอาหารครบห้าหมู่นะครับผม
มาดูใกล้ๆปีใหม่ก่อนค่ะแป๊บนึงค่ะ
สาวกำลังพออ้อย มีของกินแล้วบ่ค่อยเดินแล้วครับบัดนี้บ่บ่ค่อยย่างได้ถ้าหมดแนวกินแล้ว เอ้ย
มีมีแต่คนต่ำ
อันใดครับ
มีแต่คนต่ำ
โอ้ต้องนับครับผมเพราะว่ามัน เออนับเลยครับผม
หนึ่งสอง
มาหลายคนอยู่ ดูครับได้เจอของกินแล้วโอ้ยแสบหลายแสบหลายกินอ้อยหวานๆนี่ครับพ่อเนี่ยไปตัดอ้อยนะครับผมนี่
มีอยู่สิบหกคนนะจ๊ะ
นี่ครับอ้อย อ้อยกับกรอบกรอบเสาะน้ำครับโอ้แสบหลายหลาย หวาน สาวปีชอบมากเลยครับโอ้ยหางสีล้นหางสีล้น อืม หางจีล่นว่า ขั้นขั้นหนูขั้นเนาะ เอาขั้นกับถูไป
ตกใจหมดคนสวย แม่ปีใหม่จ้าเดี๋ยวพี่โอนให้ค่ะขอบขอบขอบคุณพี่นกแก้วด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะ มาอยู่นี่บอก
แม่จ้ะนี่ด้วยจ้ะ
ไม่รู้เดือนละบอก
เดี๋ยวขย้อยจะถามนะคะ ว่าเอากี่แก้วเดี๋ยวขย้อยจัดให้ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขย้อยขอไป มีสิบหกคนค่ะเดี๋ยวขย้อยขออนุญาตไป ถามก่อนนะคะ ว่าแต่ละท่านกินน้ำอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวขย้อยจะจัดมาให้จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีจ้า
อ๋อ เดี๋ยวพี่ที่ไหน
เอาหลายแล้วเนาะสี่ร้อยก็ทันเนาะ
ตั้งสี่ร้อยกว่าท่านมาอยู่นี่
<laughs> สวัสดีโมเมนเที่ยงละติโอ้ยหิวข้าวละ
เสียงจนสบายเลย
บ่
เอาน้ำอะไรบ้างคะ
เที่ยงจะสิบ่ายแล้วปัดโตแป๊บเดียวจะค่ำไปอีกวันแล้วบ่ายโมง แต่พ่อแต่ท้องห้องหิวข้าวแล้วมัน กินข้าวหรือยังครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ส่วนอัน ครับเข่าพอกว้านมันนี่ก็จะเป็นผัดกะเพรานะครับเด้อบ้านของดาวมันนี่แม่แม่ เอฟ ซี สั่งมาให้นะครับผม โอ้เป็นก็จะแซ่บคักเลยนะครับผม มีเมนูหลายอย่างขนาดเลยครับ วันนี้เป็นผัดกะเพราไม่รู้ว่าวันเสาร์อาทิตย์จะเป็นเมนูอะไรต้องติดตามไปดูนะครับผม เมนู บ้านน้องดาวนะครับผม บ่ต้องห่วงเลยครับรสชาติเด็ดเผ็ดมันอร่อยแซ่บแซ่บเออคักขนาด แม่ครัวก็จะเป็นแม่สีกับแม่แก๊สนะครับผมแม่ครัวประจำบ้านน้องดาวครับเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บครับผมแม่แก๊สกับแม่สีเพิ่นนี่ เมื่อเช้าก็โอ้ มีออเดอร์ สั่งออเดอร์เป็นกับข้าวนะครับผม หลากหลายครับผมให้ทั้งพ่อควานแม่ควานแล้วก็ ไปที่วัดด้วยนะครับผมให้ พระที่วัดด้วยนะครับผมได้ฉัน ฉันเช้าแล้วก็ฉันฉันเพลด้วยฉันเพลต้องใส่ฉันเพลแหละเพราะว่าน้องดาวไปส่งสายๆอี กินอ้อยไปตาแซ่บ มองใด วันนี้ก็ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับสั่งออเดอร์นะครับผมให้อนุบาลช้างมงคลของเราได้ท่านอยากสั่งให้เชือกใดก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ ปีใหม่น้องดาวน้องเลิฟปลากระแยงนะครับผมค่ำคูณ ก็พี่ฟ้าแล้วก็แม่หางดีแล้วก็คุณคุณตาทำ ทำใจลดไข้บรรเทาปวดไม่ใช่นะครับผมทำใจช้างนะครับคุณตา สูงยาวด้วยเป็นช้างซีดอนะครับผม สูงมากด้วยสูง อายุมากแล้วนะครับเนี่ย สงสัยจะรุ่นคุณรุ่นคุณตาทองใบนั่นแหละครับผม เออขยันย่างแท้ผู้สาวนี่ สร้างมันเนาะ เออบ่ฮู้จักนอนเว้นนะครับเด้อบ่ฮู้ บ่ค่อยนอนกลางวันนะครับผมสาวปีของเรา จะนอนแต่ตอนกลางคืนนะครับผม วันนี้บางท่านอาจสงสัยว่าทำไมพี่ปีถึงไม่มาอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าตรงที่พี่ปีปลูกนะครับฝนตกเมื่อคืนนะครับก็ อาจเป็นผลงานจากลูกสาวนี่แหละครับเพิ่นเพิ่นขุดหลุมบัดนี้ น้ำก็เลยขังเป็น เป็นบวกน้ำขังครับผมมันแฉะนะครับผมก็เลยได้ขยับนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวตอน เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวพอเสียงสิไป ปรับปรับดินก่อนครับผม เอาดินโรยใส่จะได้ไม่เป็นหลุมตรงนั้นน้ำจะได้ไม่ขังนะครับผม เพราะว่าฝนก็ตกมาเกือบทุกๆวันนะครับผมอยู่หมู่บ้านช้างของเรานะครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝนเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ข่าวนะครับผมว่าว่าจากทีวีนะครับผม เป็นว่าพายุเข้ามาอีกนะครับผมมีฝนตกเรื่อยๆก็เป็นผลดีครับผมฝนตกก็เป็นผลดีเนี่ย หญ้าของน้องๆจะได้งามสวยครับผมก็เมื่อเช้าก็พอเซมเอาปุ๋ยไปหว่านครับผม ปุ๋ยไปโรยใส่หญ้านะครับผม ถ้าไม่มีฝนตกหญ้าที่น้องๆที่พ่อๆปลูกข้างบนก็ บ่รู้จักใหญ่บ่รู้จักโตครับผม ดีที่มีฝนมาเรื่อยนะครับผม พอได้เอาปุ๋ยไปโรยจะได้โตไวๆน้องๆจะได้มีอาหารเสริมกินเรื่อยๆนะครับผม มาโรงเรียนวันนี้ก็มาเด้อมาสั่งออเดอร์ครับผมไปฝากแม่ตายครับเด้อกับพี่ปีใหม่แล้วก็น้องๆครับผม พี่แม่ตายอยู่บ้านก็รอ รอจากปีใหม่ เออฮอไปให้ฮอไปฝากแม่ตายอยู่บ้านครับผม ว่า แม่ตายเรา ไม่ได้มาเข้าโรงเรียนกับน้องๆครับผมมากับแม่ไอ้ลูกสาวเพิ่นเพราะว่าสถานที่ผูกพ่อครับผม ก็เลยอยู่ที่บ้านนะผมอยากสั่งออเดอร์ เป็นอ้อยเป็นหญ้า ไปให้แม่ต่ายก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับผม โอ้มื้ออื่นก็สิได้มาหาผู้บ่าวครับผมพรุ่งนี้ก็จะพามาหาหนุ่ม สิได้ไปหาหาหนุ่ม พรุ่งนี้วันศุกร์นะครับผม ครับผมมิ่ง <laughs> สวัสดีครับ มิ่งอยู่หลังห้องครับวันนี้อันกับพี่ปีวันนี้อยู่คนละอาคารครับหลังนี้กับสาวปีมีพี่เดือน แม่หางดีนะครับผม สวัสดีครับคุณแฮมหรือเปล่าเนาะนี่สวัสดี ย่ามสีบายแหละเนาะครับผมกินข้าวเที่ยงหรือยังเนาะพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดกำลังทานข้าวก็ขอให้ แซ่บๆนัวๆอร่อยๆนะครับผมทานข้าวอย่างไรอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับผมนี่ เมืองน้องๆก็ทานข้าวไปด้วยก็ดูเด็กๆไปด้วยนะครับผมสนุกความน่ารักของบรรยากาศน้องๆ ที่โรงเรียนนะ สิได้อร่อยๆนี่ คือดูหนังแหละครับผมทานข้าวไปด้วยดูหนังฟังเพลงไปด้วยนี่ครับดูหนังดูเด็กๆไปด้วยนะครับผ่อนคลายนะครับผม ความน่ารักของอนุบาลช้างมงคลของเราหลายๆเชือกนะครับผมความน่ารักแตกต่างกันนะครับผม ส่วนทักบุญก็จะโอ้อาคารหนึ่งมีสองอาคารครับอาคารน้องๆนี่ นะครับสายกินด้วยครับเด้อทางนั้นสิเป็นสายกินแล้วก็สายเดินสายเดินสิเป็นชายเรือเกือบฟีฝ่าได้ครับเด้อ มือสายสายเดิน สาวปีใหม่ก็มาเดินอยู่ฝั่งพี่ครับ <laughs> มาเดินอยู่ฝั่งนี้นะครับผม มิ่งอยู่หลังห้องนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูน้องมิ่งนะครับผม น้องมิ่งนะครับผม อยู่หลังห้องนะครับวันนี้ ก็แม่หางดีอยู่ข้างนอกนะครับผม อุ่นเป็นเหล่นเป็นเหล่น วันนี้ยังไม่คึกคักนะครับผมสงสัยจะง่วงนอนแล้วเดี๋ยวจะนอนไปกับที่นอนดอกแต่ว่า น้องมิ่งไม่เหมือนแก้วตาไหมแก้วตามาจะนอนนอน จะนอนช่วงนี้นะครับผมแต่ว่าน้องมิ่งนี่จะนอนประมาณ เย็นๆนะครับผมใกล้สิเรียกโรงเรียน สวัสดีครับคุณอะไรเนาะเป็นภาษาญี่ปุ่นนี่พ่อเสมก็ที่ บ่ค่อยเก่งดอกเด้อครับผมต้องขออภัยนะครับผม สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทั้งเจ็ดท่านนะครับวันนี้โอ้น้องมิ่งเล่นอยู่หลังห้องนะครับผม โอ้ทั้งหนุ่มมันซีแค้นกันแล้ว สาวปีกับหนุ่มใหญ่ หยอกกับพี่เดือนแล้วมัน โอ้กินอ้อยหมดล่ะเก่งแท้ อ้อยอีกก้อนครับนี่ กินแป๊บเดียวหมดเลยนะครับ อาจารย์สวยก่อนใจสวยก่อน อ่าเอาให้พี่เดือนน้ำก่อน อ่า หญ้าแล้วครับผม เออนี่หญ้า หญ้าหวานหญ้าหวานอร่อยมาให้แล้วขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อยค่ะ ใครมีเสียงบ่เนี่ยกินอ้อยอยู่บ่เนี่ย เสียงบ่มีเลยค่ะ เสียงหนูเคี้ยวหญ้าอยู่ โอ้ย พิธีกรขึ้นอันขึ้นรั่ว อ๋อน้องมิ่งยังไม่นอนครับผม น้องมิ่งยังไม่นอนนะครับผม ยังสายกินอยู่นะครับ นี่หญ้าหวาน มาให้เด็กๆกินแล้วขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผมสั่งออเดอร์มาขอบคุณครับกินหญ้าหวานแล้วก็อ้อย อู้เสียงสาวปีเกี่ยวอ้อยไม่ตาเสียบแท้ พี่เดือนก็ได้กินครับกินหอบหอบหญ้าหวานเป็นมัดเลยครับกินทีละมัดเลย ส่วนคุณตาพี่ก็จะไปทำความสะอาดเสียมิ่งแล้วครับผม มิ่งเป็นยังมองง่วงครับผม เป็นสิมักนอนช่วงพุละใกล้สิเลิกโรงเรียนครับน้องมิ่ง บ่ายสองบ่ายสามพุละครับ พี่ปีมีของกินแล้วไม่เดินนะครับผม พี่เดือนนี่กินทั้งออกกำลังกายไปด้วยนะครับผม นี่ ออกกำลังกายผ่อนคลายนะครับผม อู้ เสียงกินหญ้าหวานนะครับผม แซ่บแท้อร่อยแท้เด้อ วันนี้บรรยากาศก็ดีนะครับผมไม่ค่อยร้อนมากนะครับผมท้องฟ้าก็เป็นครึ้มสงสัยว่าตอนเย็นคงจะมีฝนตกแท้ๆครับผมดูครับบรรยากาศครึ้มๆเมฆ เริ่มจับตัวกันแล้วนะครับผม เมื่อเมื่อวานก็ตกตอนเย็นนะครับผมตอนค่ำ โอ้ตกแรงมากเลยครับมีทั้งฝนทั้งฟ้าร้อง โอ้ต้องพากันปิดโทรศัพท์ไว้ น่ากลัวมากครับเสียงลมแรงมากเมื่อวานนะครับผม ทั้งลมทั้งฟ้า โอ้ฉลาดความฉลาดนะครับผมตีขี้ดินออกครับ ปัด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 เอ้ย ปัดกินหญ้าไหม ทีละครึ่งมัดเลยตัวนั้น สวัสดีครับคุณยายวรนาถ สวัสดียามบ่ายๆนะครับผม ทานข้าวหรือยังเนาะ ทานข้าวเที่ยงหรือยังครับผมถ้าไม่ทานก็อย่าลืมทานข้าวกันนะครับผม ทานข้าวโอ้ทานข้าวไปพร้อมดูเด็กๆไปพร้อมนะครับผมท่านใดที่ทานแล้วก็นี่ครับลืมมาให้กำลังใจอนุบาลช้างมงคลของเราได้นะครับผม อ๋อกำลังทานจ้ะอ๋อขอให้อร่อยนะครับผม นี่ดูน้องๆโรงเรียนอนุบาลช้างมงคลไปด้วยนะครับผม โอ้วันนี้แม่แม่รอความหวังกันทุกคนเฮงๆรวยๆจ้าแม่นอยู่ครับผมวันนี้ วันนี้วันที่สิบหกโอ้ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับผมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้มือโศกหมานตัว ร่ำรวยร่ำรวยลืมไปตัวมันนี้ มีสองอาคารนะครับผม มันก็จะเป็นอาคารน้องๆ น้องดาวนะครับปลากระแยง แม่ดาวโอ้แม่แป้งแม่ดาวพุ่นแม่แป้งเหมือนกันนะครับผมพี่ฟ้า ทำโอแสนคูณอยู่ตั้งผุนใช้เรือกับอยู่ร่มไม้ ส่วนตรงที่พี่ปูโอ้พี่ปีปลูกตรงนั้น ตรงที่พี่ปีปลูกประจำนะครับผม มันแฉะครับผม น้ำขังเพราะว่าลูกสาวเจาะแมคโครขุดหลุมไว้น้ำมันฝนตกมาเมื่อคืนขัง เอ้ยเลยได้ย้ายพี่ปีมาปลูกตรงนี้ นี่ครับทานข้าวไปพร้อมดูบรรยากาศเด็กๆได้กินอาหารนะครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับผมที่เมตตารักน้องๆช้างของเราหลายๆเชือกนะครับผมหลายครอบครัวที่มาเข้าโรงเรียนบ้านน้องดาวนะครับผมนี่ได้กินกันทุกๆเชือกแล้วก็ยังได้กลับห่อไปให้ฝากฝากแม่ที่บ้านด้วยนะครับผม โอ้นะโมให้โชคล่องวัดดวงคู่โอ้โห เอาให้โชคให้หมานครับผม เออเสียงวีปีกินหยาไปตาแสบแต่เสียงเกี่ยวไหม ได้พ่ออุด โอ้ ของผมบอก โอ้ นี่ครับผมเอกสารรับรองนะครับได้ฉีดวัคซีนนะครับเขาอุดเอามาเมื่อกี้นะครับผมนี่ครับเป็นเอกสาร ที่เราฉีดวัคซีนเข็มแรกเข็มสองนะครับผมนี่ โอ้ไว้เวลาเราจะไปไหนนะครับผมได้พกติดตัวไปด้วยนะครับผม โรงพยาบาลท่าตูมนะครับฝากมานะครับนี่ โอ้เวลาเราเดินทางไปไหนนะครับผม นี่ครับผมฉีดถ้ามีเข็มสองหรือมีเข็มสามอีกที่ก็ติดดีนะครับผม ฉีดไว้ป้องกันโรค ว่า มีโรคมีอะไรเราจะได้มีภูมิต้านทานโรคนะครับผม กินแล้วอีหนูตอนเย็นก็ฝากห่อไปฝากแม่ วันนั้นที่ไปบ้านน้องมิ่งนะครับผม โอ้โหเป็นสายสะพายอันอ้อยไปให้แม่เพิ่น ทั้งพ่วงไปทั้งฮอนไปโอ้ยอ้อยเพิ่นสิตกไปสุดทาง ในที่สุดก็ถึงแม่ตายนะครับอ้อยวันนั้นนะครับผม <laughs> แม่ตายได้กินอยู่ว่าแต่สิบ่ฮอด อร่อยไหมครับ โอ้ พี่ปีนี่กินเก่งมากครับมาโรงเรียนกับน้องๆนะครับผม วันไหนไปบ้านวันนั้นวันวันนั้นไปบ้านน้องน้องนโมนะครับผมไปไปตอนเช้าเดินหลังจากใส่บาตรเสร็จไปบ้านน้องนโมนะครับผม โอ้ไปไปพ่อกล้วยครับอันบ้านน้องนโมกินแข่งกันกับแม่โมคักเลยแม่โมกินกับบ่ทันครับ กินเก่งขนาด ถ้าสิเฝ้าใหญ่เนาะอีพ่อก็ว่า เฝ้าจะเป็นสาวเนาะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่ เห็นเห็นอย่างนี้ครับผม คือสีน้ำหนักเป็นตันกว่าแล้วนะครับนี่ สูงถ่วมพอแล้วครับผม ตัวสูงมากเลยนะครับ ตอนตอนอยู่ อยู่บ้านนะตอนอยู่ อยู่ด้วยกันนะครับผมไม่รู้ ก็คิดว่าลูกสาวเรียนบ้านนี้นะครับผม แต่ว่าไปถ้าถ้าไปบ้านนะครับผม คุณพ่อคุณตาคุณยายถ้าไม่เจอนานๆแกมาแวะมาถะมาดูนะครับผมนานๆแกจะมา มาเห็นโอ้สาวปีที่เป็นสาวเด้อ ตัวใหญ่สูงมากนะครับผม วันนี้ก็มีแดด แดดออกออกแป๊บเดียวกับบด อร่อยอร่อยอร่อย แซ่บแซ่บ ตอนนี้ สองพ่อยังไม่กลับเลยนะครับผมไปดูอ้อยยังไม่มานะครับผม
แน่แน่ใจ รับประกัน
โอ้รถ รถเคอรี่นะครับผมรถเคอรี่มาส่งของนะครับบ้านน้องดาวนะครับผม เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตจบไลฟ์สดนะครับผมรู้สึกว่าพอเสียมเหมือนท้องจะร้องแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวนะครับผมเดี๋ยวจะไลฟ์ต่อใหม่ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับชมบรรยากาศความสนุกความน่ารักของอนุบาลช้างมงคลของเรานะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะครับผม เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม อ้วนอ่ะหัวใจหักยังไม่ไพ่
ยางพัน
โอ้เพิ่น
เลี้ยงอย่างไว้หัวใจ
<laughs> ว่า ไม่ไม่ไม่ใช่ช้างที่บ้านของตัวเองก็เออ แม่ไพ่เพิ่นกระยานคือกันแหละครับ
หัวใจละเนาะ
กลัวทุกคนนะครับผม
ยากอะไร
เออสูงใหญ่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณบ๊ายบายสวัสดีครับ